ฮัลโหลวิทย์น้อย มาเรียนกันเถอะ ดวงอาทิตย์ส่องมาสว่างทั่วฟ้าไกลโลกกลมหมุนรอบตัวเองทุกวันไป น่ารู้จังเลยวิทยาศาสตร์สนุกจัง เราเป็นวิทย์ไม่น้อยร้องเพลงกันดังๆ
รสชาติอะไรบ้าง อ่ะรสชาติอะไรคะ รสชาติหวานอ่ะคนนี้ค่ะลูกเผ็ดดีรสชาติอะไรคะ เปรี้ยวนะรสชาติมีหลายอะไรคะ หวานเหมือนเพื่อนแล้ว เค็มนะคะเพราะฉะนั้นอาหารที่เราทานมีรสชาติหลากหลายกิจกรรมที่เราจะทำวันนี้การปรุงรสคุณครูจะมีน้ำมะนาวที่มีรสชาติเป็นยังไงคะเปรี้ยว แล้วเราจะทำยังไงนะให้รส รสชาติของน้ำมะนาวที่เปรี้ยวเนี่ย ให้มีรสชาติที่อร่อยเป็นรสชาติที่นักเรียนชอบเราจะทำอย่างไรนะคะ นี่นะคะกิจกรรมการปรุงรสเราก็จะมีวัสดุอุปกรณ์ในต่อไปนี้ อันนี้คืออะไรคะ น้ำมะนาวเป็นลูกๆอ่ะต่อไปอ่ะนักเรียนดูคุณลงอันนี้จากน้ำมะนาวเป็นลูกๆแปลงร่างมาเป็นน้ำแล้ว น้ำมะนาวแล้วนะคะต่อไปคุณลงเกลือเกลือนักเรียนเกลือนะคะมีเกลือด้วยนะคะเกลือสีขาวนะคะเกลือกับน้ำตาลนักเรียนต้องระมัดระวังนะคะต่อไปอันนี้คืออะไรคะ น้ำตาลสีคล้ายเกลือเลยนักเรียนต้องระมัดระวังด้วยนะคะและต่อไปนี่คืออะไรคะ โซดาเพราะเราจะเรียนเรื่องการปรุงรส รสมะนาวมะนาวโซดานะคะแล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่ง
มาเรียนกันเถอะ ดวงอาทิตย์ส่องมาสว่างทั่วฟ้าไกลโลกกลมหมุนรอบตัวเองทุกวันไป น่ารู้จังเลยวิทยาศาสตร์สนุกจัง เราเป็นวิทย์ไม่น้อยร้องเพลงกันดังๆเรียนรู้ทุกอย่างด้วยหัวใจใฝ่ฝัน ทดลองนู่นนี่เล่นไปพร้อมกัน สนุกทุกวันบ้านนักวิทยาศาสตร์
คุณครูได้ตัวแทนมานะคะจากที่เรา ทำปรุงรสน้ำมะนาวโซดานะคะถ้าเราใช้ส่วนผสม ที่พอดีเราจะทำให้รสชาติของน้ำมะนาวโซดาจะมีรสชาติเป็นยังไงลูก
ดีขึ้น
ดีขึ้นและอะไรอีกเอ่ย
อร่อยกลมกล่อมครับ
อ่าอร่อยกลมกล่อมอ่ะตบมือให้เพื่อน
ตัวเองทุกวันไป น่ารู้จังเลยวิทยาศาสตร์สนุกจัง เราเป็นวิทย์ไม่น้อยร้องเพลงกันดังๆเรียนรู้ทุกอย่างด้วยหัวใจใฝ่ฝัน